สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับเนียออนนะคะ กับ
Welcome to the Rifle.
ซึ่งไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ragnarok International หรือที่เราเรียกกันอย่างติดปากว่า IRO ค่ะ IRO เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Ragnarok ที่อยู่ที่อเมริกานะคะ และเราจะคุ้นเคยกันดีว่าที่นี่เนี่ยมีการพูดอย่างหนาหูว่าของราคาแพง สินค้าอุปโภคหรือใช้งานทั่วไปนะคะ เป็นราคาที่ผู้เล่นใหม่มาเนี่ยค่ะต้องร้องอ้าปากค้างนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ของที่ส่วนใหญ่จะเป็นของจำเป็นในขั้นพื้นฐานราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ในการฟาร์มเพื่อเก็บเงินแล้วก็มาซื้อกันนะคะ ขั้นแรกเลยก็คือเอาเสื้อตัวนี้ก่อนละค่ะ ตัวเสื้อของโซฮีดีโนวอลเนี่ย ราคาเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่ที่ 2 ล้านต่อตัวค่ะ ต่อมาเลยค่ะ ก็การ์ดแมงแดงนะคะ หรือการ์ดกุ้ง การ์ดนี้ราคาเสนอราคาอยู่ที่ 20-25M ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 25M ค่ะ ต่อมานะคะ มีด Moonlight Dagger มีดเพิ่ม SP ที่เราใช้กันนะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ มันเป็นของตกยุคแล้ว ราคาก็เลยอยู่ที่ 5 ล้าน zeny ค่ะ ต่อมานะคะ ส่วน hood อันเนี้ยก็ไปหา drop มานั่นแหละค่ะ มันไม่มีคนขายค่ะ ก็เลยไปหามาจนได้ละค่ะ การ์ดตัวผีอินโดตัวนี้นะคะ เสนอราคาอยู่ที่ 15M ค่ะ เซ็ตลูกตุ้มแล้วก็ตัวอันนี้รองเท้าโซ่ตรวนรวมกันนะคะ ราคาก็เสนออยู่ที่ 8 ล้าน zeny ค่ะ ถ้าเป็นเซตนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วก็ 25 บวก 5 30 บวก 15 เสนอราคาอยู่ที่ 55 ล้าน zeny นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนช้าก่อนคุณเนียออน เนียออนเนี่ยทำอีท่าไหนถึงได้เงินมาตั้ง 55 ล้าน zeny ในเวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าเนียออนก็คือเพิ่งเล่น 3-4 วันเองละค่ะคำตอบก็คือ map นี้เลยค่ะ กับ map
Welcome to the Rifle.
นี้นะคะ ซึ่งเป็น map ที่จะมีขากบ drop อยู่จำนวนมากนะคะ ขากบเนี่ย อย่างที่เรารู้กันดีนะคะ quest อีเดนเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ เอาไว้เพื่อไปแลก EXP รายชั่วโมงมาค่ะ หรือไปทำ quest ของตัวละครเด็กนะคะ เป็นต้นที่แน่ๆก็คือว่าเป็นที่ต้องการมากค่ะ ราคาขายขากบชิ้นหนึ่งนะคะ อยู่ที่ 12,000 zeny ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขายให้กับผู้เล่นส่วนใหญ่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 3,000 zeny เลยค่ะ ต่อชิ้นนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ ราคา 3,000 zeny ต่อชิ้นถ้าหาได้ 1,000 ชิ้นก็คือ 3 ล้านแล้วค่ะ ดังนั้นสำหรับคลิปแรกนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ยเนียออนจะสามารถหาขากบได้เท่าไหร่นะคะ โดยการใช้อาชีพ rogue นี่แหละค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเซตอุปกรณ์ก่อนนะคะใช้มีด Moonlight เหมือนเดิมนี่แหละ เอาเป็นว่าเอาเสื้อนี้ใส่แทนนะคะ ก็คือเสื้อ Earth Deleter นะคะ ก็คือไอตัวกรดูด SP นะคะ แล้วก็เสื้อนะคะ เบ็ดเสร็จราคารวมกันอยู่ที่ 17 ล้านนะคะ จริงๆแล้วไปเจอ Earth Deleter ราคาถูกๆมานะคะ ก็ขายแค่ 1M เองนะคะอ๋อลืมบอกไปค่ะ จริงๆแล้วไอ้ของที่มูลค่าน่ะก็คือมันเป็นมูลค่าตลาด ถ้าหากว่าซื้อแบบณตอนนั้นนะคะ ก็คือมันจะอยู่ที่ประมาณ 80M เนี่ยแหละค่ะ 70M เนี่ยแหละค่ะที่เนียออนหามาทั้งหมดทั้งตัวเนี่ย 70M นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินตลาดดีๆจะมีของถูกๆอยู่นะคะ อย่างมีดมูเนี่ยก็หลังหักมานะคะ มีคนขายราคา 1M ก็มีนะคะ ไม่ถึง 5 ล้านก็มีนะคะ อย่างการ์ดกุ้งแดงเนี่ย 25M ไม่ถึงก็มีนะคะ อยู่ที่ประมาณ 15M ก็มีค่ะ แล้วก็ลูกตุ้มเนี่ยหาเจอดีๆนะคะ ขายกันอยู่ที่ 3M ก็มีค่ะ หาแล้วก็ตัวผีอินโดตัวนี้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 10M ก็ยังเจอมาแล้วค่ะ 9M ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเวลาเดินตลาดก็เหมือนกับที่เราเล่นทุกๆเซิร์ฟนั่นแหละค่ะ เดินดูดีๆ แล้วก็ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ ในการเลือกแล้วก็ตัดสินใจนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอจับเวลานะคะว่า 1 ชั่วโมงจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการหาขากบนะคะ ความยากของมันเนี่ยก็คือมันเป็น monster level น้อย ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครที่เลเวลสูงๆเนี่ยหวังว่าจะได้เงินหรือว่า หวังว่าจะได้เลเวลในแต่ละรอบแต่ละรอบนะคะ ก็คือทำใจหน่อยเนาะเพราะว่ามันจะได้ไม่เยอะนะ ตลอดจนในแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยเราก็ต้องทำใจเลยนะว่ามอนค่อนข้างอยู่กระจัดกระจายกัน บางทีอาจจะอยู่มุมซ้ายมุมขวาหรือมุมบนมุมล่างก็ได้นะ เราไม่รู้หรอกนะว่าในแต่ละที่เนี่ยมันอยู่กันตรงไหนบ้างนะ ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการตามหาให้เจอนะ แล้วก็อีกอันนึงเนาะคือเวลาหาขากบเนี่ยก็ด้วยความที่เป็นเซิร์ฟ IRO นะ เราจะไม่สามารถไปแจมหรือว่าไปแย่งคนอื่นได้นะ เพราะว่าเขาจะมีระบบก็คืออัดวิดีโอ record เอาไว้ทุกคน ถ้าหากว่ามีปัญหากันเนี่ยก็คือจะเอา record นี่แหละมาแจ้ง GM เลยนะ ซึ่งเขาก็จะตัดสินตามสถานการณ์นะคะว่าตัว record ของใครเนี่ยมันฟ้องมูลความผิดไปที่ของใครนะคะ เป็นต้น ถ้าเป็นไปได้อย่าพยายามเข้าไปแจมตัวละครคนอื่นนะคะ หรือถ้าเกิดว่ามีกรณีแบบสุดวิสัยแบบนี้จริง ๆ ก็ให้ขอโทษขอโพยกันหน้าตรงนั้นเลยนะคะ ก็คือยกประโยชน์ให้กับอีกคนหนึ่งไปเลยนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันก็คือจบกันหน้าตรงนั้นเลยนะคะทำกันแบบนี้เนาะก็สำหรับเคล็ดในการหาขากบนะคะ map ที่มีคนเข้ามาหาค่อนข้างเยอะเนี่ย ดังนั้นเนี่ยมอนส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ตามประตูวาร์ปเลยค่ะ เป็นเพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่จะหาบริเวณกลางๆ map ก็เลยไม่ได้กระจายมาหาตามขอบ map นะคะคำแนะนำก็คือให้เดินตามขอบ map แบบให้เดินตามขอบ map รอบๆแบบที่เนี่ยออนกำลังทำอยู่นี่แหละค่ะ จะได้เจอมากกว่าปกตินะ นี่ก็คือ trick or tip เล็กๆน้อยๆสำหรับในการมาหาขากบนะคะ ถ้าเป็นไปได้นี่ก็คือเอาตัวโจรมาลงเลยนะ เพราะว่าจะได้ใช้ steal หนึ่งครั้ง แล้วก็ได้เก็บไปด้วยหนึ่งครั้งอ้อแล้วก็ตอนนี้นะคะเนียออนแล้วก็ทีมงานนะคะ มี Channel รองแล้วนะคะ ซึ่งเป็น Channel ภาษาอังกฤษล้วนเลยค่ะ จะได้เป็น Channel ที่เนียออนจะได้ฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็พูดภาษาอังกฤษตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ จะเป็นเนื้อหาคล้ายๆกันนี่แหละค่ะ ก็คือคอนเทนต์คล้ายๆกันนะ แต่จะมีบางคอนเทนต์ที่ Exclusive อยู่ใน Channel ของ Main Solar ประเทศไทยเท่านั้นแหละค่ะ ก็คือแต่ละ Channel เนี่ยก็คือจะต่างกันเนาะ ใครที่อยากจะลองฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็อยากจะจับผิดทักษะการพูดภาษาอังกฤษของเนียออนไปพร้อมๆกันก็ไปลองโดนลองจัดดูได้นะคะ กับช่อง Channel ลองลิงก์อยู่ใต้ description นี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าได้ทั้งหมด 991 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวขออีก 9 ชิ้นนะคะ เพื่อให้ได้ครบ 1,000 นะ เรียบร้อยแล้วค่ะ 1,001 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปส่งกันในเมืองนะว่าจะมีกันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาจะรับ ซื้อกันในราคาเท่าไหร่นะคะ มีอยู่ 2-3 เจ้านะคะ ที่เขารับซื้อตัวขากบอันนี้นะ ก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเหมือนกันว่าเขารับซื้อแพงหรือเปล่า หรือว่ารับซื้อราคาไม่สูงมากนะสำหรับวิธีในการ search หาของราคาแพงราคาถูกหรือตลอดจนหาสินค้าต่างๆนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปใน Eden Group แล้วก็ไปซื้อไอ้ตัวแคตตาล็อกนะคะ เพื่อเอามาเปิดอ่านว่ามีที่ไหนขายแพงขายถูกนะคะ เราสามารถใช้ chopping board ตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะให้มาแค่1ครั้งนะคะ ในการ search แต่เราก็สามารถคลิกได้เรื่อยๆนะ ว่าจะ หาอะไรบ้างนะ ตอนนี้ค่ะมีคนรับซื้อในราคา 5,000 zeny เลยค่ะ โอ้โหทำไมพี่เขารับซื้อแพงจังอะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ ก็เข้าใจนะคะว่าช่วงนี้เขารับซื้อกันแพงนะ โอเคค่ะ double click เพื่อ Open the Shop นะคะ กดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ รับมา โอเคค่ะ ถ้าพี่กล้ากับซับซื้อขนาดนี้ก็จ่ายนะคะ ทั้งหมด 5,500,000 zeny นะคะ โอเค ตัวเลขถูกต้องค่ะดำเนินการทำธุรกรรมนะคะ แล้วเงินเนี่ยก็จะถูกโอนเข้ามาในตัวโรเด็กตัวนี้นั่นเองค่ะ ก็ นี่แหละค่ะ ก็คือสำหรับวิธีการหาเงินในตอนเข้ามาช่วงต้นเกมนะคะสำหรับใครที่เข้ามาเล่น IRO ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้เลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับเราเหมือนกันเนาะว่าในแต่ละช่วงเนี่ยจะมีคนรับซื้อราคาเท่าไหร่นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าราคาที่เขาขายกันเพื่อเอาไปส่ง quest เนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่เผื่อเราจะได้หามาขายเองนะคะ ไม่ต้องมาส่งกับคนที่เขามาแบบนี้ นี่แหละค่ะราคาก็คือ 12,000 เลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม เจอกันใน episode ต่อไปนะคะว่าเราจะ ไปผจญภัยกันใน IRO ยังไงกันต่อนะคะ กับที่ที่ทุกอย่างนะคะ ราคา100 ล้าน up ขึ้นไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ